เซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น คุณประโยชน์ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยทำให้นอนหลับสบาย ป้องกันข้ออักเสบรูมาตอยด์ ป้องกันโรคมะเร็ง ป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันโรคกระดูกเสื่อม บำรุงสมอง หัวใจ บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ ชะลอความชรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซซามิน ซึ่งประกอบไปด้วย งาดำ ราชินีแห่งพืชน้ำมัน ราชันแห่งธัญพืช งาดำ จากเมล็ดงาเม็ดเล็กๆ สู่งานวิจัยอันทรงคุณค่า สารสกัดเซซามิน สิทธิบัตรโลก เพื่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งมีกระบวนการผลิตน้ำมันงาเซซามิน คัดเลือกเมล็ดพันธุ์งาดำที่มีคุณภาพโดยปลูกที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผ่านกระบวนการสกัดเย็น และกระบวนการกรอง เข้าสู่การจัดเก็บในถังน้ำมันงาที่อุดมไปด้วยสารอาหาร แล้วสกัดเซซามินจากเปลือกงา สารเซซามินจากน้ำมันงาดำ ซึ่งสารเซซามินช่วยตัดท่อน้ำเลี้ยงของมะเร็ง นอกจากนี้แล้วยังช่วยฟื้นฟูโรคสมองเสื่อม โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุนได้ผลเป็นอย่างดีอีกด้วย คุณประโยชน์องค์รวมของเซซามิน 1. ตัดท่อน้ำเลี้ยงของมะเร็ง 2. ทำให้แคลเซียมประสานเป็นเนื้อเดียวกันกับกระดูก 3. ช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อม และปกป้องเซลล์สมองที่แข็งแรงอยู่ 4. ลดการอักเสบทุกชนิด 5. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันหรือสร้างเซลล์ 6. ทำให้ผิวสวย ผมสวย กระชับ 7. ทำให้กล้ามเนื้อกระชับ เซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น น้ำหนักสุทธิ 21 กรัม บรรจุ 30 แคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราเซซามิน ส่วนประกอบสำคัญใน 1 แคปซูล น้ำมันงาดำ 500 มิลลิกรัม Black Sesame Oil 500 มิลลิกรัม วิธีรับประทานวันละ 2 แคปซูล พร้อมหรือหลังอาหารก็ได้ ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน และไม่มีผลในการป้องกันและรักษาโรค เซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันงาดำสกัดเย็น ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและ อย. เป็นที่เรียบร้อย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาชิกทั่วประเทศ